จัดการเรื่องเล็กๆ ไปถึงเรื่องใหญ่ๆ กับคุณโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัย ใน The Organice
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ The Organice Episode ที่ หนึ่งร้อย แล้วค่ะ ดีใจมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าคนฟังดีใจหรือเปล่า แต่คนจัดดีใจมาก หนึ่งร้อย episode นะคะ หนึ่งร้อย สัปดาห์ที่เรานั่งพูดคุยกันนะคะ ในวันศุกร์หนึ่งครั้งนะคะ ตอนเช้าๆเลยก็ประมาณสักหกโมง เจ็ดโมงนะคะ ช่วงแรกๆโจ้ลองตั้งเวลาประมาณสักหกโมงเช้านะคะ ช่วงหลังก็ลองเป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้านะคะ ก็เป็นเวลาที่คุณ feedback กันมาว่าเป็นเวลาที่กำลังเหมาะนะคะ หลายๆคนตื่นมาอาบน้ำแปรงฟันนะคะ ก็เปิดฟังกันไปด้วย หลายคนก็เป็นช่วงเวลาที่ออกจากบ้านพอดีนะคะ ก็ขับรถไปส่งลูกนะคะ ขับรถไปทำงานนะคะ ก็ฟังกันไปด้วย บางคนก็ออกกำลังกายนะคะ ก็เป็น feedback ที่ได้ได้กันมานะคะ ก็มีบางช่วงที่สอบถามกันไปว่าคุณฟัง episode นี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ คุณฟัง The Organice ในช่วงเวลาไหนบ้าง คุณเป็นใครนะคะ คุณทำงานอะไรกัน ก็ ก็มี feedback กันมา ดีใจนะคะที่ เอ่อ ได้รู้จักทุกท่านนะคะ แล้วก็ได้ทำเนื้อหาเกี่ยวกับการจัดการที่คุณคุณ เอ่อ มีประโยชน์กัน แล้วก็ feedback กันมานะคะ โอ้โห ดีใจจังเลย ยังตื่นเต้นอยู่เลยนะคะ <laughs> เตรียมเนื้อหามานะคะ วันนี้ วันนี้วันที่อัด episode นี้นะคะ ตรงกับวันพฤหัสที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ปี สองพันยี่สิบ วันนี้นี่ในไทม์ไลน์ของ เอ่อ Facebook นะคะ ก็ทุกคนรีวิวนะคะ โจ้ว่าดีนะ อย่าเบื่อไปเลย ในทั้งปีเนี่ย เราอาจจะได้เห็นเพื่อนเขียนยาวที่สุดก็เป็นวันนี้นะคะ เขาก็จะ recap ให้ดูละว่าทั้งปีเขาได้เรียนรู้อะไรบ้างนะคะ ตามสไตล์ บางคนก็ เอ่อ สรุปออกมาเป็น แปด ข้อ สิบ ข้อ อะไรอย่างงี้นะคะ บางคนก็ไล่เป็นไทม์ไลน์กันเลย อ่านเพลินนะคะ เราก็ได้เห็นเรื่องที่เพื่อนเราคัดแล้วนะคะ ว่าเป็นเรื่องสำคัญที่เขาอยากจะจดจำเป็น on this day ในปีหน้านะ เขาคัดมาแล้วนะ ตั้งใจอ่านก็น่าจะได้บทเรียนอะไรไปได้พอสมควรเลยนะคะ อย่างโจ้เองนะคะ ปีนี้โจ้ โจ้ก็ recap เหมือนกันนะคะ เป็นการรีวิว year นะคะ โดยโจ้ใช้ธีมในการรีวิวปีนี้ว่าจำให้ได้ว่าผ่านปีนี้ไปกับใคร อืม นะคะ ทำไม ทำไมถึงใช้คำนี้ เพราะว่าโจ้มั่นใจว่าตัวโจ้เองไม่ได้โชคดีไปกว่าใครเลยนะคะ เราน่าจะอยู่ในสถานการณ์ของ ความไม่แน่นอนนะคะ แล้วก็ต้องรับมือกับเรื่องเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะอย่างวันนี้นะคะ จริงๆมันก็หลายวันมาสักพักแล้วล่ะที่ตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิดมันก็กลับมาทำให้เรากังวลเนอะจากตอนแรกที่เราอาจจะวางแผนไว้ว่าอ่ะปีใหม่จะไปเข้าดาวที่ไหนนะสัญญาณมันก็ค่อยๆมาเรื่อยๆว่าเอ้ยเอออาจจะอยู่บ้านอาจจะปลอดภัยกว่า วันนี้ก็อาจจะยังตุ้มๆต่อมๆกันนะคะ มันก็อาจจะเอามารีวิวได้ดีนะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราผ่านเหตุการณ์นี้กับใคร อาจจะลอง เอาง่ายๆ สามสี่ เรื่องก่อนแล้วคุณค่อยๆไล่ไปก็ได้นะคะ อย่างโจ้จะ ไล่ไปเลยว่าเราผ่านเรื่องนี้มากับครอบครัวนะคะ ครอบครัวเนี่ยเราทำอะไรมาด้วยกันบ้างนะคะ แล้วก็กับ ที่ทำงานนะคะ ที่ทำงานเราผ่านเรื่องไหนมาด้วยกัน ในที่ทำงานเนี่ยโจ้แนะนำให้ ขอบคุณทั้งพี่นะคะ คน คนที่อาจจะเป็น manager นะคะ ขอบคุณเพื่อน ก็คือคนที่อาจจะอยู่ในเลเวลเดียวกันนะคะ ทำงานอาจจะคนละ department แต่ว่าก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องนะคะ ก็คือคนที่อาจจะเป็นทีมของเรา เราเป็น team lead เขานะคะ ว่าเราได้ผ่านเรื่องอะไรมาด้วยกันบ้างนะคะ ขอบคุณเพื่อนนะ ขอบคุณเพื่อนว่าอ่ะเพื่อนที่อาจจะไม่ได้อยู่ในที่ทำงานนะคะ แต่อาจจะเป็นเพื่อนที่เป็นเพื่อนสนิท เรา hang out เราไปพักผ่อนร่วมกัน ขอบคุณแฟนนะคะ แล้วก็อาจจะขอบคุณเพื่อนที่เกิดจากการทำงานเพื่อนในโซเชียลมีเดียนะคะ มีหลายคนเลยล่ะที่เรารู้จักกันแต่เราไม่เคยเจอหน้าค่าตากันนะคะ เป็นเพื่อนที่อยู่ในโลกโซเชียลมีเดียที่แนะนำเรื่องดีๆให้กันนะคะ คุณอาจจะเจอเพื่อนเหล่านั้นจากในกลุ่ม ของ Facebook นะคะ ที่คุณชอบเรื่องเดียวกัน เช่นคุณอาจจะอยู่ในกลุ่มของคนรักเมฆนะคะ ชอบไหม โจ้ชอบอยู่ในกลุ่มนั้นมากเลยนะคะ ก็จะถ่ายท้องฟ้ามาเมฆสวยๆ อันนั้นนะคะ ก็ ก็สนใจ หรือคุณอาจจะมีเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มเครื่องสำอางนะคะ กลุ่ม เอ่อ เพื่อนที่ชอบอ่านหนังสือ กลุ่มเพื่อนที่ชอบวิ่ง ชอบเล่นกีฬาไปด้วยกันนะคะ ก็มีเพื่อนที่อยู่ในโซเชียลอย่างนี้ก็ให้พลังด้วยกันเหมือนกันนะคะ หรือว่าอาจจะขอบคุณชีวิตที่ผ่านมาปีนี้นะคะ ที่เราอยู่กับกองหนังสือนะคะ เราอยู่กับ list ของ Netflix นะคะ เราอยู่กับ YouTube เราอยู่กับต้นไม้ที่หน้าระเบียง อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ โจ้รีวิวไปด้วยว่า ต้นไม้ที่หน้าระเบียงนะคะ สอนให้โจ้ได้รู้จักนะว่า เออ การที่เราจะดูแลคนทุกคนด้วยมาตรฐานเดียวกันเนี่ย เป็นไปไม่ได้นะคะ แต่ก่อนโจ้เป็นคนที่ ดู ดูแลเลี้ยงต้นไม้นะคะ ตายนะตายเยอะมากเลย ไม่เคยเลี้ยงต้นไม้แบบเป็นจริงเป็นจังก่อนหน้าจะมีโควิดนะ แต่สาเหตุที่ต้นไม้โจ้ตายเกือบทั้งหมดเลยนะ เป็นเพราะได้น้ำมากเกินไป คือเป็นคนชอบดูแลคนไง แต่ว่าดูแลด้วยมาตรฐานของโจ้เองก็คือ เอาล่ะ หน้ากระดานเรียงหนึ่ง ต้นไม้ทุกต้นจะต้องได้รับน้ำจากฉวีวรรณวันละสองครั้ง ครั้งที่หนึ่งก็คือตอนฉวีวรรณตื่นนอน ครั้งที่สองก็คือตอนก่อนฉวีวรรณจะเข้านอน หรือว่าตอนฉวีวรรณกลับมาจากโรงเรียน กลับมาจากมหาวิทยาลัยอะไรเงี้ยนะคะ ทุกคนตาย <laughs> มีคนที่รอดเฉพาะคนที่อยากได้น้ำเช้าเย็นนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ต้องการเยอะขนาดนั้นถูกไหม ดังนั้นต้นไม้ริมระเบียงก็ยังช่วยให้โจ้ผ่านโควิดนี้มาได้ โดยการสอนว่า one thing never fit to all นะคะ ก็คือ เป็นไปไม่ได้เลยที่ เราจะปฏิบัติแบบเดียวกันกับทุกคนแล้วทุกคนจะพึงพอใจหรือว่าเติบโตในทิศทางเดียวกันนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องที่เช้านี้นะคะ โจ้ได้เขียนขอบคุณไปในปีที่ผ่านมานะคะ เขียนรีวิวในธีมว่าจำให้ได้ว่าปีนี้ผ่านไปกับใครนะคะ ลองดูยังไม่สาย ถ้าวันนี้คุณยังไม่ได้ลองรีวิวกับตัวเองนะคะ อาจจะลองเขียนพรุ่งนี้ก็ได้นะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งมกราคมนะคะ หรืออาจจะเขียนในช่วงของสัปดาห์แรกนี่แหละ สบายๆนะคะ ลองดูนะ ทีนี้ episode ที่หนึ่งร้อยนะคะ episode ที่หนึ่งร้อย โจ้ก็เลยลองรวบรวมกันมานะคะ จัดกันมาตั้งร้อย episode เนี่ย โจ้ก็ได้เรียนรู้เยอะเหมือนกันนะคะ เรียนรู้เกี่ยวกับคนฟังนะ คนฟังมีอะไรบ้าง ก็คือต้องบอกก่อนว่าโจ้ ทำงานในสายของการสื่อสารการ communication มาจะบอกว่าตลอดทั้งชีวิตเลยก็ได้นะคะ ที่ทำงานแรกๆก็เป็นบริษัทที่ทำ online media production นะคะ online media ก็เป็นเว็บไซต์ เป็นทุกอย่างที่เป็นออนไลน์นะคะ ที่เป็นดิจิตอลเนี่ย เราก็สื่อสารผ่าน เว็บไซต์ซะเป็นหลักนะคะ บางทีก็อาจจะเป็น เอส เอ็ม เอส หรือว่าเป็น e-card ช่วงนั้นยังมีนะ e-card เป็น e-newsletter ต่างๆนะคะ ก็เป็นการสื่อสารที่เป็น two way นะคะ หรือแม้แต่เคยเป็น ดี เจ เป็นนักเรียน ดี เจ อย่าเรียกว่า ดี เจ เลย เป็นนักเรียน ดี เจ นะคะ ก็เป็นการสื่อสารผ่านเสียงเป็นต้นนะคะ นี่พอดแคสต์เนี่ย ทำให้โจ้ได้เรียนรู้อยู่สามเรื่องนะคะ ว่าพฤติกรรมของคนฟังพอดแคสต์เป็นยังไงนะคะ อย่างแรกเลยคนฟังพอดแคสต์นะคะ มักจะไม่ช่อย ไม่ค่อยชอบคอมเมนต์ อืม ไม่ใช่ว่าเขาเป็น introvert หรือว่าเป็นอะไรนะคะ แต่ว่า พฤติกรรมคือตอนที่เขาฟังพอดแคสต์เนี่ย เขามักจะทำอย่างอื่นไปด้วย อย่างตอนต้นคลิปที่โจ้เล่าให้ฟังนะ ก็คือเขามักจะขับรถนะคะ มักจะออกกำลังกาย หรือมักอาจจะมี activity บางอย่างที่มือเขาไม่ว่าง นะ คุณลองสังเกตตัวเองไหมว่าตอนที่ฟังพอดแคสต์ เออ เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ อาจจะนั่งทำงานไปด้วยนะคะ อาจจะนั่งระบายสี นั่งเก็บของ โจ้นี่ประจำเลยนะคะ เก็บของทำงานบ้านเนี่ย เปิดพอดแคสต์ไปด้วยกัน เขาก็เลยไม่ค่อยคอมเมนต์ เพราะว่าเขาฟังแต่ว่ามือเขาทำอย่างอื่นอยู่ แล้วเขาก็ปล่อยไหลไปนะคะ อย่างที่สองก็คือ ถ้าเป็นกลุ่ม first jobber นะคะ หรือกลุ่ม senior ขึ้นมาระดับหนึ่งเนี่ย แบบที่มีน้องในทีมนะคะ ก็จะชอบฟังเคส ชอบฟังว่า เอ๊ะ เหตุการณ์แบบเดียวกันเนี่ย เอ่อฉันก็เคยเจอคนอื่นเขาทำยังไง หรือแม้แต่ตัวโจ้เนี่ยทำยังไงนะคะ อย่างมี episode ที่บอกว่าลูกค้าไม่ใช่พระเจ้า โอ้โห กระแทกใจมาก คิดเหมือนกันเลย แต่อยากรู้เหมือนกันว่าที่โจ้บอกว่าลูกค้าไม่ใช่พระเจ้าอ่ะ เพราะว่าโจ้โกรธลูกค้าหรือเปล่า แต่พอโจ้แชร์ว่า เอ้ย โจ้อะคิดว่าลูกค้าไม่ใช่พระเจ้า แต่ว่าโจ้ไม่ได้โกรธลูกค้านะ เพราะโจ้คิดว่าลูกค้าต้องการความช่วยเหลือก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากเรา ก็เลยมาจ้างเรา ดังนั้นลูกค้าไม่ใช่พระเจ้าที่รู้ไปทุกเรื่อง อืม อย่างเงี้ยเขาจะเอาไปเปรียบเทียบกับตัวเองว่า เอ๊ะ ฉันคิดแบบนี้หรือเปล่า หรือบางทีฉันอาจจะไม่ได้คิดแบบนี้ เขาก็ชอบที่จะแลกเปลี่ยน อันนี้ก็คือลักษณะถ้าคนฟังนะคะ เป็น first jobber หรือว่าเป็นกลุ่ม senior เนี่ย เขาอยากจะรู้วิธี how to หรือว่า opinion วิธีมองปัญหานะคะ ว่ามองแบบเดียวกันไหมนะคะ แต่ถ้ากลุ่มที่เป็น manager ขึ้นไปนะคะ หรือว่าเป็น เอ่อ เป็นเจ้าของกิจการนะคะ จะชอบฟังลักษณะที่โจ้ไปหาบทวิเคราะห์มานะคะ เป็นแบบ article อาจจะเป็นจาก Harvard Business Review นะคะ บางทีมาจาก Fast Company นะคะ มาจาก Inc อย่างเงี้ย ก็คือจะชอบมากว่าแบบ โอเค ทักษะสำหรับ เอ่อ กลุ่มคนชาว millennial ต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ ซึ่งอันนี้คนที่ฟังเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้เป็นชาว millennial นะ แต่ว่าเขากำลังจะต้องรับชาว millennial มาเป็นพนักงาน เป็น intern นะคะ เขาก็อยากจะรู้เรื่องนี้นะคะ เรื่องที่สามของคนฟังพอดแคสต์นะคะ ก็คือหลายคนบอกเลยว่าฟังเพราะน้ำเสียง <laughs> อันนี้เขิน แต่ว่า feedback อันนี้เยอะจริงๆนะคะ ต้อง ต้องบอกเลยว่าจำเนื้อหาไม่ได้ แต่ว่าจำ moment ได้ว่าเวลาฟังทุกเช้าวันศุกร์เนี่ย มันจะรู้สึกเหมือนสบายใจนะคะ หลายคนไปเปรียบเทียบ อัน อันนี้บอกมานะคะ ไป ไปเปรียบเทียบกับ เอ่อ การฟังเหมือนดีเจหรืออะไรแบบนี้นะคะ ที่เช้ามาก็ต้องเปิดฟังไว้ แต่จำไม่ได้นะว่าเนื้อหามีอะไรบ้าง แต่จำได้ว่าเป็นเรื่องการจัดการนี่แหละ แล้วก็เป็นเรื่องของการแก้ปัญหานะคะ จะจำได้เป็นบาง episode ที่ตรงกับตัวเองขึ้นมาจริงๆนะคะ จำได้ว่า <laughs> สิบห้า นาทีนั้นสบายใจดี เสียง เสียงเธอเย็นดีนะคะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะ เอ่อ โอเค ต่อมานะคะ ทีนี้สิ่งที่ได้เรียนรู้ในฐานะเป็นคนทำบ้างนะคะ โจ้ได้ประมาณ สี่ เรื่องนะคะ หนึ่งก็คือถ้าเราเตรียมเนื้อหาล่วงหน้านะคะ เวลาพูดเนี่ยเสียงจะน่าฟัง ไม่เทคบ่อยนะคะเอ่อ อย่าง อย่างตอนเนี้ยที่ ที่โจ้พูดอยู่เนี่ย โจ้ก็มีสคริปต์นะคะ จริงๆโจ้มีสคริปต์ใน ในทุก episode แต่ว่าบาง episode เนี่ยอาจจะเป็นสคริปต์ที่ไม่ละเอียดมากนะคะ บาง episode เนี่ยแค่ topic มาก็ improvise ต่อได้ เพราะว่า สิ่งที่จะพูดมันอยู่ในในใจในสมองในหัวอยู่หมดแล้วนะคะ อันนั้นแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นบาง episode ที่โจ้แปลบทความมาเนี่ย ถ้าไม่ได้แปลออกมาเป็นภาษาไทยเลยบางทีอ่านภาษาอังกฤษตรงนั้นเลย เหมือนในหัวมันยังแปลอยู่อะค่ะ แล้วบางทีก็เผลอพูดภาษาอังกฤษออกมาทับศัพท์เยอะเกินไปนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็น feedback เหมือนกันว่าบาง episode พูดทับศัพท์เยอะนะคะ ไทยคำอังกฤษอังกฤษคำเยอะเกินไปนะคะ ดังนั้นถ้าเตรียมเนื้อหาล่วงหน้าเนี่ย เวลาพูดจะคล่องนะคะ น้ำเสียงก็จะน่าฟังไม่ take บ่อยด้วยนะคะ ข้อที่สองก็คือเนื้อหานะคะ จะเจอถ้าเกิดจากประสบการณ์จริงของคนที่พูดนะคะ แล้วตกตะกอนมาเล่าเนี่ยจะสนุก เขาจะมีน้ำเสียงนะคะ จะมีการเว้นวรรค จะมีการเอ่อ acting โดยที่คุณไม่เห็นนะ แต่ว่าน้ำเสียงอ่ะมัน act ตามไปด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สองนะคะ สิ่งที่คุณพูดควรเป็นสิ่งที่คุณอินด้วยนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่เกิดจากประสบการณ์จริงก็จะสนุกยิ่งขึ้นนะคะ สาม หยุดพักทำให้สดชื่น คุณอาจจะไม่รู้นะคะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่โจ้เหนื่อยมากเลย ช่วงนั้นอาจจะเป็นเพราะงานที่ออฟฟิศด้วยนะคะ หลายๆอย่างร่วมกัน ถึงกับออบอกพี่เก่งบอกน้องๆว่าอืมอยากหยุดนะคะ แต่ตอนนั้นเนี่ยด้วยอะไรสักอย่างเราก็คือโจ้เป็นคนที่ทำอะไรแล้วจะพยายามทำไปเรื่อยๆ ไม่หยุดนะคะ ถึงแม้ว่าป่วยหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะพยายามทำนะคะ แต่ตอนนั้นรู้สึกว่าเหนื่อยจริงๆแล้ว ตอนแรกก็ว่าจะถอดใจแล้วนะ ปรากฏว่าคืนนั้น คืนนั้นก็เลยฮึดทำสี่ episode เลย แปลกไหม <laughs> คือกะว่าถ้าทำสี่ episode หมายความว่าโจ้จะได้พักทั้งหมดหนึ่งเดือนแอบปกติโจ้จะทำอาทิตย์ละครั้งใช่ไหมคะ ซึ่งอาทิตย์ละครั้งบางทีโจ้ก็แล้วแต่เลยบางทีจะทำจันทร์อังคารพุธอยู่แล้วแต่อยู่อันไหนแต่ว่าโจ้จะทำอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละตอนก็พอนะคะ อาทิตย์นั้นก็เลยทำไปเลยสี่ตอนได้พักสี่สัปดาห์ กลับมาอีกครั้งเนื้อหาดีขึ้นนะคะ รู้สึกว่าสนุกในการที่จะกลับมาทำรู้สึกคิดถึงคิดถึงรูทีนว่าเออฉันจะต้องหาเนื้อหานะ ฉันเจออันนี้มาเออเดี๋ยวฉันจะเก็บมาพูดใน The Organice นะอะไรเงี้ยนะคะ ก็ก็การหยุดพักทำให้สดชื่น แค่คิดว่าได้พักนะ ก็ปลอดโปร่งแล้วนะอ่าอันนี้ก็น่าสนใจนะคะ สุดท้ายนะคะ ความคิดถึงการเว้นวรรคเนี่ยจะทำให้โทนของเราเปลี่ยนไปด้วยนะคะ โทนไม่ใช่แค่โทนเสียงนะ แต่เป็นโทนของประสบการณ์ โทนของเนื้อหานะคะ ที่เอามานำเสนอวิธีการบอกวิธีการเล่าก็อาจจะเปลี่ยนไป คุณรู้ไหมคะว่าคุณเติบโตขึ้นในทุกวันนะคะ วันนี้คุณอาจจะรู้สึกชอบในสิ่งนี้ แต่ว่าพอเช้าขึ้นมาคุณอาจจะพบเจอบางเรื่องบางเหตุการณ์นะคะ ที่เหมือนเป็น Turning point เคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมคะ Turning point จุดเปลี่ยนเลยอะเมื่อมีจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นได้ในทุกวันนะคะ ดังนั้นแล้วการเว้นวรรคไปนานๆ บางครั้งอาจจะทำให้เกิดจุดเปลี่ยนในหลายๆเรื่องนะคะ คุณอาจจะได้ตกตกตะกอนในหลายๆเรื่อง กลับมาอีกครั้งอาจจะสดชื่นและดีขึ้นได้นะคะ เช่นกันค่ะ episode นี้ก็เลยอยากจะเป็น episode ที่โจ้อยากจะขอหยุดพักนะคะ บอกว่าเป็น finale season ดีไหม ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเป็น finale season หรือจะเป็น finale ตลอดไปยังไม่แน่ใจนะคะ ก็เดี๋ยวเราหยุดพักนะคะ เพื่อที่จะมีเนื้อหากลับมาใหม่นะคะ บางทีอาจจะมีรูปแบบการนำเสนอเปลี่ยนไปนะคะ อาจจะเป็นอีกสักเดือนนึง อีกสองเดือน หรือว่าอาจจะเมื่อไหร่เดี๋ยวเราดูกันอีกทีนะคะ เมื่อไหร่ที่คิดถึงกันก็อาจจะลองย้อนฟัง episode แรกๆดูก็ได้นะ episode ที่ศูนย์โจ้พูดจาช้ายันค้าง <laughs> ยังไงนะคะ เอ่อ แนะนำตัวเกรงขนาดไหนก็อาจจะดูน่ารักอีกแบบหนึ่งนะคะ ระหว่างนี้สัญญาว่าจะ เอ่อหาอะไรที่เป็นประโยชน์มาเรื่อยๆนะคะ ก็อาจจะได้เจอกันใน พอดแคสต์รายการอื่นของ Creative Talk นะคะ โจ้ก็เป็น host อยู่ในหลายๆรายการนะคะ On Marketing in Law Innovation Change by Innovation นะคะ Peopleship เนี่ยอยู่เกือบครบเลยนะคะ แล้วลองรอกันดูนะคะว่า The Organice จะกลับมาไหม หรือว่าจะมีรายการใหม่อะไรยังไงที่จะมาชวนคุณพูดคุยเล่าให้กันฟังนะคะ ระหว่างนี้ถ้าคิดถึงกันก็ติดต่อกันมาได้นะคะ ที่ inbox ของ Creative Talk Podcast นะคะ หรือว่าที่ Creative Talk Live ก็ได้ หรือว่าติดตามกันได้นะคะ โจ้มี Facebook เอ่อ facebook dot com slash ฉวีวรรณนะคะ ถ้าเสิร์ชก็จะเจอเป็นชื่อโจ้ฉวีวรรณ คงโชคสมัยเลย แอดมากันได้หรือ follow กันได้นะคะ จนกว่าจะได้พบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปนะคะของ The Organice ขอบคุณทุกคนมากจริงๆค่ะ ที่ติดตามกันมา หนึ่งร้อย episode นะคะ หนึ่งร้อย ครั้ง ครั้งละ สิบห้า นาที ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นาทีนะคะ หาร หกสิบ ออกมาได้ ยี่สิบห้า ชั่วโมง เราคุยกันไม่หยุดมาวันกว่าๆ ถึงเวลาที่ควรจะพักกันบ้างแล้วนะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่ใน episode หน้าวันนี้ลาไปก่อนนะคะ โจ้ฉวีวรรณ คงโชคสมัย Managing Director บริษัท อาร์ จี บี เจ็ดสิบสอง สวัสดีค่ะ